สวัสดีครับทุกคนพบกับรายการ Mister Messenger Walk นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แขกรับเชิญวันนี้เขาอยากพาผมไปร่องเรือ แต่ก่อนไปร่องเรือเนี่ยเขาบอกว่าเขามีคลับส่วนตัวอยู่ที่นี่ด้วย แวดวง startup ไม่มีใครไม่รู้จักเขาครับ พี่หมู ookbee ไป ทางเข้าที่นี่ดูลึกลับนะ นี่อยู่ชั้นล่างด้วย ประตูบานใหญ่ นี่มีโลโก้ ฟิลฟิลคลับ อือหืออือหืออ่ะบาร์เทนเดอร์หน้าตาคุ้นๆสวัสดีครับพี่หมูครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Welcome to Fill Club ครับผม
พี่หมู
ครับผม
ผมเจอหน้าพี่หมูทีไรเนี่ยนึกว่าเป็นเบนจามินบัตทอน คือเด็กลงทุกทุกครั้ง
<laughs>
ถามจริงๆพี่หมูคิดว่าคนอยากรู้เยอะๆแน่ๆเลย
เออ
พี่หมูปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โหเอาเอาสี่สิบกลางๆแล้วกัน
ไม่กล้าบอกตัวเลขด้วย
<laughs> ไม่กล้าบอกเลยเกิน
ผมอะเวลาทุกครั้งเวลาเรียกพี่หมูก็กระดากปากตัวเองรู้สึกว่าพี่หมูรู้สึกว่าพี่หมูน่าจะเด็กกว่าผมแน่ๆ
<laughs> ใหญ่ที่ไหนครับ
แล้ววันนี้เราจะคุยกันแบบนี้เหรอพี่หมูมานั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวผมเอาไปครับผมอ่าเสิร์ฟน้ำก่อนหนึ่งแก้วนะครับเดี๋ยวครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ที่นี่เขาเสิร์ฟน้ำนะ
<laughs> วันนี้เสิร์ฟน้ำ
เวลาทำงาน
อ๋อเวลาทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่ได้คอนเทนต์มันจะได้อย่างอื่นไป
<laughs>
สวัสดีครับพี่หมูสวัสดีทีมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอ่อเรารู้จักพี่หมูในนามของพี่หมูookbee
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนที่ ทีมงานเนี่ยโทรหาพี่หมูพี่หมูบอกว่าเฮ้ยมานี่ มาที่คลับของพี่
ครับใช่
คือที่นี่ฟิลคลับ
ฟิลคลับใช่ครับ
ฟิลคลับ พี่หมูแนะนำหน่อยว่าที่ฟิลคลับนี่มันเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของพี่หมูใช่ไหมทำอะไรมันมันจะทำอะไรบ้างตอนนี้
ใช่ครับ ที่นี่ก็เป็นเหมือนเป็นวิสกี้บาร์นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็หลังๆทำธุรกิจแล้วก็ไปใช้สถานที่ข้างนอกเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันถ้ามีสถานที่อันหนึ่งที่เราเอ่อเป็นของเราเองด้วยแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาได้ครับแล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของนักธุรกิจอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มี
อ่า อ่า
location ประชุมกันมีวิวสวยงามอะไรเงี้ยก็น่าจะได้ใช้เพื่อนๆก็น่าจะใช้ด้วยก็เลยทำเป็นทำเป็นคลับขึ้นมา
อ่า โอเค
ตัวคลับก็มีมีเรือยอชต์มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
ต้องเป็นวิสกี้บาร์ด้วยไม่ใช่บาร์ธรรมดามีคำว่าวิสกี้ข้างหน้า
ใช่เพราะวิสกี้มันก็หลากหลายดีครับแต่จริงๆก็มีทุกอย่างครับมีจินมีทุกอย่างค็อกเทล
พี่หมู แต่ คือเป็นสายเป็นสายดื่มอยู่แล้ว
ก็ดื่มเวลาออกไปข้างนอกเออเวลาไปข้างนอกอยู่บ้านไม่ <laughs> ไม่ได้ดื่มใช่ออกมาเวลาไปเจอเพื่อนๆหรือว่า
ไม่ไม่ดื่มไม่ดื่ม แต่ออกทุกวัน
เกือบทุกวัน <laughs> เกือบทุกวัน
ถ้าคนมาใช้เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่วิสกี้นี่มีอย่างอื่นไหมมีอย่างอื่นให้กินไหม
มีมีทุกอย่างก็น้ำเปล่าก็มีโค้กก็มี แล้วก็
เบียร์เหล้า
เบียร์เหล้าก็มีเออ
อ๋อมีบอกปกติโอเคโอเค
มีหมดจริงๆคือแค่ว่ามันมีวิสกี้เยอะเป็นพิเศษอ่าแล้วก็สไตล์ส่วนใหญ่เวลาคลับที่มีวิสกี้กับซิการ์เขาก็เรียกวิสกี้บาร์
ดูจากบรรยากาศร้านเนี่ยสิ่งที่พี่หมูเอามาประดับที่นี่คือก็วิสกี้จริงๆก็เลยชื่อว่าวิสกี้บาร์
ใช่ครับ
ไม่มีอย่างอื่นจริงๆ
ก็เออส่วนใหญ่เป็นวิสกี้จริงก็มีอย่างอื่นบ้างผสมผสมอยู่หลังเคาน์เตอร์
แพงที่สุดในร้าน
ชื่อ Five Decades ก็คือเอาเหล้ามาผสมอ่าห้าศตวรรษใช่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 
ห้าศตวรรษ เอามาอมสักเอามาอมสักหนึ่งนาทีได้
ใช่
แล้วบ้วนทิ้งนะผมไม่กิน
เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะฮะ
ตอนนี้อ่ะมันมันขึ้นอยู่กับราคา secondary เราก็ไม่รู้อ่ะเออก็คงหลายแสนเออหลายแสนเออ
โอ้โห มาถึงที่แล้วมันขนาดนี้แล้วแต่ผมไม่กินวิสกี้เนี่ยนะพี่แต่ผมขอสักแก้วหนึ่งถ้าไม่แนะนำเป็นเครื่องดื่มที่เป็น non แอลกอฮอล์ถ้าถ้าแนะนำเป็น non แอลกอฮอล์มีอะไรไหมเสิร์ฟผมหน่อย
ได้จริงๆจริงๆคือเรามีมีค็อกเทลชื่อหนึ่งแปดห้าห้าแล้วก็แล้วก็เอามาทำเป็นม็อกเทลได้
คือปีคศเหรอหนึ่งแปดห้าห้า
ใช่มันเป็นมันเป็น story ของร้านว่าว่าจริงๆคือคือ Fill Club เนี่ยมันมาจากกัปตันฟิลมันมีกัปตันชื่อฟิลเนี่ยเขาล่องเรือเข้าแม่น้ำเจ้าพระยามากรุงเทพตอนหนึ่งแปดห้าห้าเออก็มีค็อกเทลชื่อนี้
อ๋อ
ใช่ใช่เดี๋ยวลองทำให้แบงค์กินดูก็จะอร่อยดี
โอเค เอาเอาเอาไปลองกันฮะ
เออครับผม
หนึ่งแปดห้าห้า
หนึ่งแปดห้าห้าครับ
แด่กัปตันฟิลิปครับ
<laughs> เป็นไงม็อกเทล
รู้สึกเหมือนตัวเองวาร์ปกลับไปในยุคบุพเพสันนิวาส
<laughs>
อืม ดีครับดีครับ
ดีไหมเออ
ถึงที่แล้ว
<laughs>
ถือซะว่าผมถึง Fill Club เต็มๆแล้วเข้าเรื่องผมฟังพี่หมูในตอนที่ผมเรียน เอ บี ซี และพี่หมูก็เป็นหนึ่งในวิทยากรที่ไปคุยในวันนั้นว่าเฮ้ยโลกของกระแสของตัว
อ๋อครับ อืม
Start up อ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆมันไม่ใช่แค่ Ookbee แล้วมันมีแอปอื่นๆที่ตามมาที่อยู่ในความดูแลของพี่หมูด้วยพี่หมูเล่าตรงนั้นให้หน่อยสิคนจะได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้พี่หมูทำอะไรอยู่บ้าง
อืม อืมได้ครับก็ part Ookbee เนี่ยตอนแรกมันเป็นชื่อชื่อบริษัทชื่อ Ookbee มาจากอีบุ๊กก็คือทำแค่อีบุ๊กนี่แหละตอนแรกก็คือเอา
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
magazine เนี่ยมามาลงให้คนอ่านในในแท็บเล็ตพอเวลาผ่านไปก็ไอ้ตลาดนั้นก็หายไปก็กลายมาเป็นตัวพวกแอปอ่านการ์ตูนนิยายเออทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเขาเรียก
อืมอืม
ยู จี ซี ครับก็คือมาจากคำว่า user generated content ก็คือก็คือเหมือน YouTube TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็คือใครอยากจะเป็นเป็นทั้งคนดูเป็นทั้งคนสร้างเขาอ่านไปเยอะๆก็เขียนด้วยอะไรเงี้ยอ่านการ์ตูนเยอะๆก็วาดการ์ตูนขึ้นมาขาย
อืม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  อืมอืมอืม
ก็ Ookbee ก็กลายเป็นธุรกิจแบบนี้จนหลังๆก็มีไปทำทีวีซีรีส์ขายให้พวก
อืม อืม
เอ่อพวกอะไร โอ ที เอ ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
ครับ
มีดนตรีชื่อ Fungjai Fungjai ก็เป็นเป็นดนตรีครับก็คือเป็นแอปที่คนอัปโหลดเพลงขึ้นมา ก็จะมีเพลงจากหลาย ๆ ค่ายด้วย แล้วก็ business model ก็คือไปจัดคอนเสิร์ตเออเพราะนั้นก็รวมๆกรุ๊ป Ookbee ก็จะมีคนอยู่แบบเข้ามาใช้งานอยู่ประมาณเดือนละ สิบ ล้านคนจากหลากหลายแอปพลิเคชัน
มันมีอยู่แอปหนึ่งที่มีอยู่ช่วงหนึ่งผมติดมากๆเลย ก่อนหน้านี้คือ Joylada
อ๋อใช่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 
Joylada นี่ทำอะไรครับ
Joylada ก็เป็นนิยายของพวกน้องๆ น่าจะเรียกว่า Gen Z เป็นนิยายแชท เป็นนิยายสั้นๆ เป็นตอนๆ เหมือนเป็น chat bubble คุยกัน แล้วก็จนหลังๆ ก็มีแบบ live streaming มีอะไรกลายเป็นแอปโซเชียลเด็กๆ ก็เข้าไปพูดคุยกันอะไรอย่างงี้ด้วย
เหมือนธุรกิจของ Ookbee มายัง Fungjai มายัง Joylada พี่หมูยึดกับคอนเซปต์ที่เรียกว่า ยู จี ซี
อืมใช่
ทำไมพี่หมูถึงชอบชอบไอ้คำว่า ยู จี ซี นี้จนกลายเป็นหลายธุรกิจเลย
ก็ มันเป็นมันเป็นเทรนด์ของของอนาคตเออหมายถึงว่าเทรนด์ของอนาคตในเรื่องของ
อืมอืม
digital content เนาะใครๆก็ทำขึ้นมาได้ ทุกคนก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งก็แต่งได้ละ
อืม
แล้วก็ถ้าใครเก่งก็ดังเราก็เห็นน้องๆ
อือฮึ
กลายเป็นดาว TikTok กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์กันเพราะฉะนั้น ยู จี ซี ก็เป็นเป็นเทรนด์ของการทำคอนเทนต์
ซึ่งผมว่าพี่หมูก็น่าจะเป็นดาว TikTok ได้นะทำไมทำไมผมไม่เห็นคอนเทนต์พี่หมูใน TikTok แบบน่าจะปังแน่ๆเออ
ทุกวัน ทุกวันนี้ทุกวันนี้มี Account TikTok แล้วแต่แบบเอาไว้ถ่ายดูรูป
ดูรูปอะไรดูรูปอะไร
ไอ้เดี๋ยว พวกไอ้นี่พวกสัตว์น่ารักต่างๆเออก็ชอบดูหมาแมวคนนึง
อ๋อ โอเค ไม่ทำเอง
อะไรนะ
ไม่ทำเอง
ยังยังไม่มีเวลาทำเออเพราะเพราะจริงๆคือคือพอเราอยู่กับวงการนี้เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องวินัยของการของการทำเนาะ
ความสม่ำเสมอ
ใช่ความความสม่ำเสมอแล้วก็ต้องคิดคอนเทนต์ด้วย
อืมอืมอืม
ใช่ไหมผมผมเองนี่มี Account Instagram นี่โพสต์แบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ยเดือนละสองครั้ง
เออเออเออ
story ก็แบบโพสต์ไปเรื่อยไม่ได้มีไม่ได้มีการ curate content ก็คิดว่าเอออยากอยากทำนะวันหนึ่งถ้ามีเวลาอาจจะไปไปปรึกษาแบงค์ว่าเออทำเป็นช่อง YouTube ต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
พี่หมูน่าทำพี่หมูน่าทำมากๆรับรองว่าปังมีคนตาม
เออ
คนตามน่าจะเป็นสาวๆมัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาถึงอีกธุรกิจหนึ่งอีกธุรกิจหนึ่งที่พี่หมูโยกออกมาเมื่อกี้ที่บอกมาก็คือว่าตัว
อืม
ไฟว์ฮันเดรด ตุกๆใครที่อยากทำธุรกิจ Start up ในเมืองไทยนะ ถ้าได้ fundraising จาก ไฟว์ฮันเดรด
อืมอืม
ตุกๆมันเหมือนเป็นการสแตมป์ว่าฉัน
ใช่เป็นเด็กแก๊งเด็กแก๊งเออเด็กแก๊ง
มันแบบ คือมันเป็น the gang แล้วเราก็บอกว่าความสำเร็จเนี่ยคือความสำเร็จของการเป็น Start up เนี่ยถ้าได้ ไฟว์ฮันเดรด มาสแตมป์ปุ๊บมันเหมือนก้าวขาข้างหนึ่งไปถึงความสำเร็จนั้นแล้ว
อืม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  อืมอืมครับ
มันเป็นยังไงครับตอนนั้นทำไมถึงเอา ไฟว์ฮันเดรด เข้ามาแล้วตั้งกองทุนนี้
อืมคือคือแบรนด์ ไฟว์ฮันเดรด Startup เนี่ยเขาอยู่ที่ Silicon Valley เออแล้วก็เป็นเหมือนเป็น
อืมอืม
วี ซี ที่แบบเรียกว่าลงทุนเยอะที่สุดอ่าแล้วก็ดังมีชื่อเสียงพอถึงตอนที่เราเราอยากทำกองทุนตอนนั้นเราเพิ่งทำ ทำ Ookbee แล้วก็รู้สึกว่าชื่อเสียงเราเนี่ยก็น้องๆคงอยากได้แบรนด์ดังๆอ่ะคงไม่ได้อยากได้แบรนด์กองทุนพี่หมูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยก็เลยเลยบอกว่าเออเราหาแบรนด์ที่ที่คิดว่าเออเราก็ได้ศึกษาด้วยได้รู้ด้วย
<laughs> คือมันเริ่มจากพี่หมูว่าอยากจะเป็น วีซี อยู่ก่อนแต่ก็รู้ตัวประมาณนั้นว่าว่า
อ่าอยากเป็น วีซี ใช่คือคือ <coughs> ใช่ต้องสร้างแบรนด์ยังไงอ่าแล้วก็แล้วก็ตอนแรกก็คือเป็น
อ่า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 
Angel ก็คือลงซีซัวใช้เงินส่วนตัวลงแล้วก็
อืมอืมอืม
แล้วก็เจ๊งเละเทะคือคือไม่มี pattern เออก็รู้สึกว่าแบบเออถ้าทำอาชีพนี้ต่อไปไม่น่าจะดีทั้งเราและบริษัทที่เราไปลงทุนก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายตอนเมื่อก่อนโอ้ไม่มีตังค์นะแต่เอาเงินก้อนสุดท้ายอะประมาณเอ่อก้อนหนึ่งล้านเหรียญไปลงที่
<laughs> อ่าฮะ
ไฟว์ฮันเดรด ที่ที่อเมริกา
อืม
ก็คือเหมือนเป็น แอล พี ก่อน นักลงทุนเราเขาก็ส่ง report มาให้ดูว่าเขานู่นนี่ทำยังไง
ดูว่า playbook เขาเขาทำยังไง
อ่าทำยังไงแล้วก็มันดีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเสร็จแล้วพอตอนที่อยากทำก็เลยบอกว่าชวนเขาว่าเอ๊ะเอาแบรนด์เนี้ยมามาทำที่เมืองไทย
อืม อืม เขาก็ไฟเขียว
เออ อ่าเขาก็ไฟเขียวจนทุกวันนี้ก็ก็ผ่านมาก็ เจ็ดแปด ปีละเออไฟว์ฮันเดรดก็ลงไปเป็นร้อยบริษัทละ
อือฮึ ซึ่ง ไฟว์ฮันเดรด เนี่ยลงเฉพาะ stage ของ seed
ใช่ใช่ seed แปลว่าแปลว่าเมล็ดพันธุ์เนาะแล้วก็แล้วก็การที่อย่างเช่นปกติเราทำธุรกิจก็เจ๊งเยอะอ่ะอ่าพวกพวกธุรกิจ
อืมอืม
เอส เอ็ม อี ก็สถิติก็ สี่ห้า ปีนี่เจ๊งกันไปเป็นครึ่งละ
อืม
startup มันยิ่งทำอะไรแปลกๆนี่โอกาสการการเจ๊งยิ่งเยอะกว่านั้นอีก เพราะนั้นจริงๆแล้วเราก็ต้องมีคนเหมือนปลูกเมล็ดพันธุ์พวกนี้ขึ้นมาเยอะๆ ticket size ของ seed นี่มันจะประมาณสักสามล้านบาท ห้า ล้านบาทเออเราก็สามารถกระจายลงได้เยอะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้
อืมอืม
อย่างกองหนึ่งก็ลง ห้าสิบ บริษัท ฟังเอ่อ pitching แล้วก็ลงทุนก็จะเป็นช่วงเวลาที่ที่ที่สนุกมากนะตอนตอนนั้นก็รู้สึกแบบได้เจอคนเก่งๆอ่าอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเจอแบงค์เจอเจษ
อืมอืม
FINNOMENA อย่างเงี้ยก็โอ้โหเห็นตั้งแต่วันแรกๆจนถึงทุกวันนี้ยิ่งใหญ่เออ
ผมอยู่ที่ตึกยาดาชั้นสามห้องคูหาเล็กๆพี่หมูก็เข้ามา
เออเออ เออเออ เออเออ
เอาตรงๆนะประสบการณ์นั้นโอ้โหทำไมให้เงินน้อยแต่ว่าเอาหุ้นเยอะจัง ขอต้อนรับเข้าสู่เรือฟิเลีย
ดีครับ
เมียของกัปตันฟิลิป <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ซึ่งเดี๋ยวพี่หมูเนี่ยจะพาเราล่องออกอ่าวไทยไปที่เสม็ดก่อนที่จะล่องกลับมา
น่าจะ ล่องล่องเล่นอยู่แถวนี้ แล้วกลับมา
<laughs> โอเคไปครับ
นี่เราอยู่บนเรือครับพี่แบงค์
ใช่ครับ
เคยขึ้นไหมพี่เรืออย่างเงี้ย
ถามอะไรแบบนั้น คุณถามอะไรผม เรือใครก็เคยขึ้นตอนผมอยู่ธรรมศาสตร์
เอ้า
ข้ามจากท่าพระจันทร์ไปศิริราชผมก็นั่ง
กี่บาทพี่
สามบาท
คนละเรือแล้ว
<laughs> มันคนละเรือแล้วไอเรือแบบนี้ไม่เคยไม่เคย
คนละเรือ อืมนี่ได้ถามเจ้าของเนี่ยพาให้
ถามเจ้าของอ่ะให้พี่หมู
อ่าตัว
พาทัวร์หน่อยว่าเรือนี้มันพิเศษกว่าเรือข้ามฟากเยอะมากมายขนาดไหนพี่พี่หมู
ได้เลยครับ welcome ครับก็อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ
ฮะ
แล้วก็มีมีครัวครับสำหรับเวลาอยู่ข้างบนข้างนอกก็ทำอาหารได้ครับมีเตาไฟฟ้าเอ้ยเตานี่เลยเตาแก๊สเลยมีไมโครเวฟเนี่ยแล้วก็ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยปกติน้ำดื่ม
อ่า นี่คือชั้นบนของเรือ
ใช่เรือนี้มีมีสี่ห้องนอนอ่ามีสี่ห้องนอน
มีห้องนอนให้ด้วย
มีมีสี่ห้องนอนใช่เรือสันอยู่
ดูภายนอกไม่รู้สึกว่ามีห้องนอน
มีห้องนอนลงมาดูไหมลงมาดูไหม
ห้องนอน
อันนี้เป็น master bedroom ครับอันนี้นี่ก็ master bedroom
โอ้โห
เอง
คุณผู้ชม
A few moments later.
เฮ้ยเราไม่เราไม่เล็กด้วยนะ
ใช่แล้วก็มีมีห้องน้ำแบบห้องน้ำแบบจริงจังเลยมี
จริงจัง ห้องใหญ่
closet มี shower เออ
อ่า
ใช่
ห้องน้ำ
ใช่อ๋อนี่เขาเก็บของอยู่
คือ
<laughs> มี shower มีแบบ
ได้ได้ feel เหมือนนั่งเครื่องบิน
เออ
นะห้องห้องน้ำบนเครื่องบินอ๋อนี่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 
ตรงข้ามไอคอนอ่าอันนี้ก็อีกห้องหนึ่งแล้วห้องน้ำอะไรก็ลงไปก็เป็นอีกห้องนอน
อ่า
ใช่ครับ แล้วจริงๆนั่ง
กดคุณนอนห้องนี้ก็พอ ถ้าคุณมา รู้สึกเหมือนแบบ ข้าพเจ้าเป็นราชาแห่งแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นะตอนนี้ พี่หมูรู้ไหมว่าปกติรายการ Mister Messenger Walk อะจะออกกองกันนะกล้องสองคน
อ๋อ
คือไอ้กดกับไอ้เค้ก
นี่คนอย่างเยอะ
อันนี้อะไร ไอ้นี่ก็มาไอ้พีท พี่ปั๊บตอนแรกเออไม่ไม่มาครับผมคิดว่าผมมาไม่ทัน มีโผล่มาด้วย ผมรู้สึกว่ารายการ Mister Messenger Walk ครั้งนี้ ยกระดับรายการขึ้นมาแล้ว อีกอีกนิดนึงผมจะกลายเป็นบูมพาลิตแล้ว รีวิวของแพงได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปคุยกันตรงไหนดีข้างล่างดีไหม
ข้างในไหมข้างในสบายๆจะได้ไม่ร้อน
ข้างล่างไหมไป เอาฮะทุกคนฮะตอนนี้เราอยู่ที่ห้องรับแขกของ เรือน้องชื่ออะไรนะน้อง
ฟินเลีย <laughs> อะไรชื่อฟินเลีย
น้องน้องฟินเลียผมขอคุยต่อความสำเร็จของ Ookbee ในวันนี้มันมีไฮไลท์ตรงไหนของ Ookbee ไหมเอาที่แบบแม่งเป็นความทรมานมาหรือเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าอยากจะแชร์
โอ้ จริงๆไอ้ธุรกิจ digital content เมืองไทยมันไม่ได้ใหญ่มากรายได้ปีหนึ่งเราประมาณพันหนึ่ง
อืม
การจะถึงพันหนึ่งเนี่ยเก็บมาจากการเก็บเล็กเก็บน้อยอ่ะผมขายนิยายตอนละสามบาทห้าบาทแล้วก็ต้องมีคนเล่นเยอะๆใช่ไหมตอนนี้ก็ใช้เวลาในการปั้นจำนวน
อ่าฮะ
user ใช้เวลาเข้ามาก็ระดมทุนมาหลายรอบตังค์หมดแล้วหมดอีกก็ต้องไปวิ่งหานักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยก็สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอด
มีช่วงวิกฤตแบบเงินหมดก่อนไหมก่อนหาก่อนหาเงินมาได้มีไหมฮะ
เอ่อเรียกว่าหมดก่อนนี่ยังไม่ยังไม่เคยแต่มีเกือบเกือบหมดนี่ตลอดเกือบเกือบหมดนี่ตลอดที่คนที่กำลังระดมทุนเนี่ยเผื่อล่วงหน้าไว้เลยเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ยจริงๆคือต่อให้เรายังไม่ได้ใช้เนี่ยแต่ว่าถ้าเรารู้ว่าเราต้องใช้เนี่ยการระดมทุนแล้วมีเงินอยู่ในกระเป๋าก็ก็ดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ อืม ของ Ookbee เนี่ยใน Raise Fund ในรอบก่อนๆหน้านี้ผู้ที่เข้ามา
ครับ
Raise คือ Tencent
มีใช่ Tencent เนี่ยมาตอนปี สองพันสิบหก ถ้าญี่ปุ่นก็จะมีซูมิโตโม่
อืม
มี Transcosmos ถ้าล่าสุดมีมี Sony Music Global ที่นิวยอร์กอ่าก็จะเป็นกลุ่มพวกพวกบริษัทเกี่ยวกับ
อ่า
Entertainment ส่วนใหญ่จากฝั่งญี่ปุ่นก็จะจะเอกสารเยอะแล้วก็เน้นพิธีรีกรพูดอะไรก็จะเกรงใจถ้าถ้าสไตล์คนจีนก็ตรงไปตรงมาแหละ เค พี ไอ เป็นหลักก็พูดเรื่องเรื่องผลประโยชน์กันก่อนเลยอ่าก่อนที่จะเริ่มแบบแบบยังยังไม่รู้จะทำอะไรแต่คุยว่าจะแบ่งกันยังไงละอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสไตล์ที่เราที่เราค่อนข้างเห็นบ่อย
อ๋อ แล้วทางฝั่งอเมริกาต่างจากญี่ปุ่นจาก
ตามสมัยการนี่เหมือนเหมือนเป็นเป็นเป็นต้นแบบเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเรื่องแบบดูดูภาพรวมของของเศรษฐกิจเป็นหลักก่อนอ่าสมมุติว่าถ้าตัวเลขฝั่งเขาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเหมือนเป็นเหมือนเหมือนจริงๆแล้วเรียกว่าเรียกว่าประเทศอื่นๆนะลอกอเมริกาดีกว่าอ่าจริงๆแล้วบางทีธุรกิจเอเชียเนี่ยยังไม่ได้โดนเลยบางครั้งแต่ว่าถ้าบรรยากาศที่อเมริกาไม่ดีก็เหมือนเป็นสัญญาณให้ถ้าไม่ดีคนอื่นก็จะจะเดือดร้อนกันไปหมด
จีนไหม อืมอืม อืมอืม อืม ถ้าอย่างนั้นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยพี่พี่หมู ที่ เอส วี บี เขามีปัญหา
เออเออเออ
แล้ว Signature Bank ก็มีปัญหา
ใช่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 
แล้วก็อย่างที่เราตามข่าวกันก็คือเงินวี
โหอันอันนั้นเนี่ยเออเอออันนั้นเนี่ยงานเข้าผมเลย
ซีส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ เอส วี บีกระทบไหม ทำไมอ่ะทำไมกระทบพี่อ่ะ
เออเออก็คือเงินนักลงทุนน่ะของเราอ่ะแล้วก็เงินกองทุนห้าร้อยตุ๊กตุ๊กหนึ่งห้าร้อยตุ๊กตุ๊กสอง
อยู่ในนั้นเหรอ
รวมถึง โอ อาร์ เอ่อออซอนเนี่ยอยู่ในนั้นทั้งหมดเอออยู่ในนั้นทั้งหมดไอ้วันที่วันที่ธนาคารมันเจ๊งนี่เรานอนไม่หลับเลยนะเราเราแบบเครียดมากปิดคอมนอน
โอ้โห ประชุมกันบนเรือนี้
อยู่ที่บ้าน
ไม่ไม่
วันนั้นไม่มีประชุมอะไรกันนะก็คือตอนที่มันมีเหตุการณ์อย่างนั้นนะอันหนึ่งที่เรารู้สึกเลยก็คือว่าแบบเรามีคริปโตอ่ะเออแบบมันกลายเป็นว่าคริปโตมันปลอดภัยเฉย
ปลอดภัยกว่าเงินฝากเออ
เออเออปลอดภัยเออตอนตอนนั้นนะตอนนั้น
ผมทราบข่าวจากวงในมาครับว่า พอร์ตพี่หมูเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วได้จากคริปโตมา จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว
ครับใช่ใช่
พี่หมูเข้ามาในวงการคริปโตเนี่ยเริ่มที่บิตคอยน์เลยไหม
ใช่ใช่ใช่ผมว่าเข้าตั้งแต่บิตคอย ไม่ไม่กี่พันเออไม่กี่พันไม่กี่พันเหรียญนะไม่ใช่บาทเออไม่กี่พันเหรียญ
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ ไม่กี่พัน แล้วก็ขายที่ไม่กี่ร้อยเหรียญ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
แล้วก็แล้วก็คือคือผมเมื่อก่อนอะผมเล่นหุ้นนานแล้วนะยี่สิบต้นๆน่ะตั้งแต่ทำงานแรกๆนั่งเทรดก็เขียนโปรแกรมด้วย programmatic ตั้งแต่สมัยอินเทอร์เน็ตยังเป็นแบบโมเด็มอะผมเทรดแบบไอ้นี่โอ้แบบมาก่อนการมากมาก่อนการมาก
เป็น robot trade อ่าผู้มาก่อนการหมูผู้มาก่อนการ
ใช่ใช่เมื่อก่อนใช้คือมันก็ไปได้ดีนะจนจนวันหนึ่งตลาดมันพังเงินเงินที่หามาตั้งหลายปีก็หายไปหมดเลยหลังจากนั้นก็ก็ตั้งใจไว้ว่าว่าถ้าเราลงทุนเนี่ยเราจะ diversify คือเหมือน conservative crypto investment อ่ะเออคือคริปโตเองมันก็เสี่ยงจะแย่อยู่ละเราต้อง conservative มากๆเออ
วิธีการ conservative ในคริปโตคือใครทำยังไงฮะ
ก็คือดี ซี เอ มันก็
ทยอยลงทุนทุกเดือน
อ่าตอนแรกก็เป็นเดือนแล้วก็ตอนหลังๆก็เป็นเป็นเป็นสัปดาห์
แล้วตอนนี้ก็เป็นวัน
ทีนี้ก็เป็นวันเออนี่ก็เป็นวัน <laughs> นี่ก็เป็นวันคริปโตเนี่ยมันจะมี cycle ถือบิตคอยเฉยๆคงเคยเห็นนะว่ามันโอ้มันขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
อือฮึ
แต่ว่าถ้า ดี ซี เอ มันก็จะไม่ได้ peak แต่เวลาลงมันก็จะไม่
ไม่ลงแรง
ไม่ไม่หนักมากเพราะว่ามันเหมือนซื้อเฉลี่ยอ่ะยิ่งถูกก็ยิ่งได้ทุนถูกแต่คริปโตเองเนี่ยมันขนาด ดี ซี เอ แล้วแต่ละ cycle มันก็ห้าเท่าสิบเท่าอ่ะห้าเท่าสิบเท่ามันก็ผ่านไป cycle หนึ่งก็กลายเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไป cycle หนึ่งก็คือเกินครึ่งแล้วนะ
ไซเคิลของคริปโตดูจากอะไร
หลักๆเนี่ยมันจะมี Bitcoin halving เนาะลบ
อธิบายเรื่องนี้หน่อยพี่พี่หมูเผื่อคนดูที่เป็น traditional asset ไม่ทราบ halving คืออะไรฮะ
อ๋อโอเคโอเค halving คือคือ Bitcoin เนี่ยมันจะมี ลด supply ครับเขาเขียนโปรแกรมไว้แล้วลดลด supply ทุกๆมันจะมีบล็อกที่โปรแกรมไว้ก็ประมาณสี่ปีเนี่ยมันจะมันจะลด
อืม
supply ไปครึ่งหนึ่งเลยไอ้ไอ้ supply ก็คือว่าเราเคยได้ยินคนที่ขุดเหมือง
อืม
Bitcoin อ่ะเออ
แล้วได้ตัวแบบเหรียญมาเป็น reward
อ่าได้ตัวเหรียญอ่าได้เหรียญเป็น reward ก็พอครบสี่ปีเนี่ยมันจะยากขึ้นเท่าหนึ่ง demand ก็โตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับคนก็รู้จักคริปโตมากขึ้นเรื่อยๆแต่ supply เนี่ยมันโดนโปรแกรมไว้ว่าให้ลดการผลิตออกมาอ่าลดลงเรื่อยๆมันก็เลยทำให้ราคาคริปโตเนี่ยมันขึ้นอย่างอย่างรุนแรงเออเพราะว่าเพราะว่ามันมีสมการที่สวนกันแบบนี้
อืม อือฮึอือฮึ เริ่มต้นใครๆก็เริ่มต้นที่ Bitcoin
ครับครับ
แต่ตอนนี้ก็แสดงว่าพอร์ตของพี่หมูเองหรือตัวคริปโตเองมันไม่ใช่แค่
อืม
Bitcoin แล้ว
ใช่พอร์ตเนี่ยจริงๆคือ Bitcoin รวมกับ Ethereum เนี่ยถ้าถ้าในเคสของผมส่วนตัวเนี่ยสองอันนี้รวมกันก็เจอเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
อ่
อ่าแล้วก็แล้วก็มีเหรียญอื่นๆ อย่างปีที่ผ่านมามี เอฟ ที เอ็กซ์ ใช่ไหมเออมี Luna อะไรเงี้ยที่ทุกคนดูแบบอาจจะโดนเจ๊งไปเลยแล้วก็แล้วก็มาพูดคุยกันจริงๆคือคือถ้า conservative เนี่ยเรามีเหรียญพวกเนี้ย
รอด
คือเราก็โดนหมด ถ้าไม่โดนแสดงว่าอยู่อาจจะไม่ได้ sophisticate ในคริปโตอาจจะเล่นแค่แค่บิตคอยใช่ไหม
แต่มีในสัดส่วนที่มันน้อยมาก
เออไม่กี่เปอร์เซ็นต์ คือถามว่าเป็นเงินก็ก็ก็เสียใจเสียดายที่มันมันหายไปอะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคริปโตมันก็ขึ้นลงวันละห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อือหือ
สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าดูโดนไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน recover ได้
ฟังจากพี่หมูแล้วมันไม่น่าเชื่อนะว่า หลักการที่เบนจามินเกรแฮมสอนวอร์เรนบัฟเฟต
อืมอืมอืม
เรื่องการอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว
ใช่ใช่ใช่โอ้ในคริปโตนี่ยิ่งสำคัญมากยิ่งสำคัญมากใช่
มันในคริปโตมันมันก็ทำได้ด้วยเหมือนกันแล้วตอนนี้พี่พี่หมูบอกเมื่อกี้พี่หมูแย้มๆออกมาบอกแล้ว
อืม
พี่หมูคงไม่บอกตัวเลขผมหรอก
อืม
แต่ว่าคริปโตตอนนี้มันเกินครึ่งของพอร์ต ที่เป็น total asset ไปแล้ว
ใช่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 
ไม่คิดจะขายบ้างเหรอตอนนี้
ขายนะก็คือเราเรา ดี ซี เอ เข้าเราก็ ดี ซี เอ ออก
อ๋อมีออกด้วยมีออกด้วย
อ่าอ่าอ่าใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเพราะจริงๆคือคือ ในแต่ละ cycle เนี่ยมันจะมี cycle ใช่ไหมครับเวลาขายเนี่ยมันคือทยอยขายนิดขายหน่อยอ่ะเออสมมติสมมติว่าตอนที่บิตคอยมันมันอยู่แบบต่ำหมื่นเนาะจังหวะแรกที่มันมันเริ่มขึ้นอ่ะคือมันทะลุสองหมื่นครั้งแรกอ่ะคือคือ
อืม
new high เมื่อ high ก่อนรอบที่แล้วมันหมื่นแปดเดี๋ยวตัวอย่างพอมันถึงสองหมื่นเนี่ยผมก็ทยอยขายละเพราะว่าต้นทุนเราไม่กี่พันเนาะเฉลี่ยมา
อือหือ พี่เริ่มขยายทยอยขายที่สองหมื่นแต่มันไปพีคที่หกหมื่น
แต่ขายนิดขายหนึ่งใช่ใช่คือคือขายนิดขายหน่อย
อืม อ่าอ่า
ขายแบบแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ต่อครั้งแล้วก็อ่ะขึ้นอีกก็ขายอีกอย่างเงี้ยคนที่มันซื้อต่ำสุดแล้วขายสูงสุดเนี่ยโอ้มันเยอะมากแต่มันไม่มีใครรู้และจริงๆคือต่ำสุดสูงสุดเนี่ยมันเกิดขึ้นแค่ไม่กี่นาที <laughs> ใช่เออเออมันมันไม่มีใครที่มันโชคดีแบบได้ซื้อต่ำสุดขายสูงสุดหรอกใช่ไหม
อ่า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  ถึงแม้พี่หมูจะมีกลยุทธ์ในการ take profit หรือว่าการเอาออกระยะสั้น แต่ว่าก็ยังดู belief ในคริปโตอยู่อะไรที่เป็นแบบว่าความคิดแบบว่าสำคัญเลยที่เป็นจุดที่ว่ายังไง
อ๋อใช่ อืม อืม
proportion ในคริปโตเราควรจะยังมีอยู่
คริปคริปโตจริงๆคือคือมันไม่ได้ไอ้ที่เราเทรดกันบน exchange นะอันนั้นคือมันเราไป treat มันเหมือนเหมือนหุ้น
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเหรียญคริปโตแต่ละอันเนี่ยมันก็เหมือน startup อะครับ มันก็จะมี thesis ว่าแต่ละเหรียญทำอะไรอ่ะอย่าง Bitcoin ก็เหมือนเป็น
อืม
digital gold อ่ะบอกว่าเป็น store of value ใช่ไหมก็ก็โอนไปโอนมาเหมือนทองคำแต่ว่าสะดวกกว่าไม่ต้องมีที่เก็บ หรืออย่างอันถัดไปก็ Ethereum อ่ะเหรียญอันดับที่ สอง ก็คล้ายๆกับ โอ เอส อ่ะเหมือน iOS เหมือน Android อย่างเงี้ยก็คือเป็น layer ที่แบบเวลาใครใช้อะไรก็มาเขียนโปรแกรมเข้าไปข้างบน อย่างพวก DeFi ที่เราเคยได้ยินทำ
อืมอืม
yield farming ฝากเงินกู้เงินเนี่ย
คือพี่หมูมั่นใจเพราะมันมี business real business อยู่ข้างหลังคริปโตจริง
อ่ามันมีอยู่บนนั้นใช่ใช่คือคือมันเหมือนมันเหมือนตอนที่มีอินเทอร์เน็ตแล้วคนเปิดเอ่อเว็บไซต์ Amazon ขายหนังสือเสร็จแล้วมาเป็น e-commerce อ่ะคือมันคือ early day มันก็จะมีจุดแข็งเลยที่เรียกว่า
ๆอืม
decentralized คือคือการที่มันไม่มีใครเป็นเจ้าของ
อือฮึ
แล้วก็อย่าง Bitcoin เงี้ยไม่มีใครหยุดมันได้เพราะว่าไม่มีใครรัฐบาลไหนเป็นเจ้าของอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
เราก็จะเห็นว่าเออเนี่ยมันเป็นจุดที่มันจะทำให้ให้เกิดอย่างเงี้ยไปเรื่อย
ผมดูจากพัฒนาการของคริปโตนะก็มันมาจากตัว Bitcoin ก่อนแล้วก็มา layer สองก็คืออย่าง
ๆอืม
Ethereum
ใช่ครับ
แล้วมันก็มีมากระแสเป็น DeFi
ครับ
กลายมาเป็น GameFi แล้วก็พังกันไปหลายเหรียญเลย
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
อนาคตของตัวคริปโตหลังจากนี้ไปมันจะไปที่ไหนพี่พี่หมู
ผมว่าเริ่มเริ่มต้นเลยมันจะเป็นพวกฟินเทคก่อน คงเริ่มจากวงการการเงินก่อนแหละ เพราะคนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็มาเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นฝากเงินกู้เงินเทรดอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แต่เราก็เริ่มเห็น
อืมอืม
art เนาะ เอ็น เอฟ ที
ตัวที่ลงทุนใน เอ็น เอฟ ที แพงที่สุดคือตัวไหน
ถ้าถ้าถ้าแพงที่สุดมันจะชื่อ Bored Ape Yacht Club คือฟิลก็มี Bored Ape ตัวหนึ่งเอาไว้ทำเป็นโลโก้วิสกี้ในร้านนู่นนี่อะไรเงี้ย
อ่าเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่บอกแพง
เออแต่ว่า โอ้ตอนตอนที่ซื้อก็คือซื้อแบบดอยๆเลยครับซื้อตอนนั้นสิบ สิบกว่าล้านมั้งสิบล้านต้นๆเออสิบกว่าล้านต้นๆตอนนี้น่าจะเหลือไม่ถึงครึ่งละ
สิบกว่าล้าน
<laughs> คือราคาที่ที่ราคาคริปโตมันลงมาใช่ไหมไอตัวราคานี้ก็ลงมาจริงๆผมมี เอ็น เอฟ ที เยอะเหมือนกันเออก็ก็ตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยมีเป็นหลาย
อืม
น่าจะเยอะเออหลายสิบอะไม่ได้เคยไม่นับ
ตกลงไอ้เอ็นเอฟ ที Art นี่มันคือเป็นแค่กระแสมาแล้วไปไหมอ่ะพี่หมูถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่นะลองลองนึกถึงว่ามันมีอรรถประโยชน์อ่ะรูปมันอาจจะดูแบบต้องๆแปลกๆใช่ไหมแต่ลองนึกดูว่าไอ้การที่รูปดิจิตอลอ่ะที่มันไม่เคยมีมูลค่าแล้วคนกล้าให้มูลค่ามันเป็นล้านเป็นสิบล้านเนี่ย
เออเออ อืม
แสดงว่าเทคโนโลยี เอ็น เอฟ ที มันต้อง work ถูกไหมมันต้อง copy ไม่ได้จริงๆไม่งั้นใครจะไปกล้าซื้อถูกไหม
ความรู้สึกของผมอ่ะอย่างผมโหลดรูป Copy Bored Ape ของพี่หมูอ่ะเอามาเป็นรูป
เออเออ
wallpaper ใน iPhone ผมก็ทำได้ไง
ใช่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 
เออผมก็เลยรู้สึกว่าอ้าวถ้าถ้าเนี่ยมัน
ไม่ไม่เหมือนกันไงก็เหมือนเหมือนมันเหมือนมันเหมือนโรเล็กจริงโรเล็กปลอมอ่าอ่าอย่างนั้นอ่ะอ่านึกออกไหมก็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 ในความเป็นจริงก็คือมันเหมือนเหมือนรูป
มันขัดกันไงเออ อ่าอ่าอ่า
art อ่ะมีเต็มไปหมดเลยสมมติรูปแบบแวนโกะอะไรเงี้ยใช่ไหมทุกคนก็อาจจะมีรูปปริ้นเนี่ยอยู่ที่บ้านอ่าแต่ว่าไออันที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของจริงๆไป bid มาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไปไป bid มาก็ มีมูลค่าไปขายต่อได้
อืมอืม
แต่ว่าไอการ bid มาเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปเชื่อ auction house แล้วต้องไปเชื่อ expert คนหนึ่งใน auction house ด้วยนะเพราะคนซื้ออาจจะดูไม่เป็น
อ่าอ่า
ว่ารูปนี้เป็นของจริงใช่ไหมซึ่ง
อ่าฮะ
transparency มันต่ำมากอ่ะลองลองนึกถึงว่าถ้ามันไม่ใช่รูปดังที่สุดในโลกเงี้ยแล้วมีคนคนหนึ่งใน auction house บอกว่าอันนี้ของจริง เราก็ต้องเชื่อใช่ไหมว่าว่าเป็นของจริงถูกไหม
อืม
เออโดยที่ไม่รู้ว่าเขาฮั้วกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยบางทีคนคนมาขายกับคนที่เป็น expert อาจจะเป็นเพื่อนกัน
พอพี่พูดอย่างเงี้ยกับอีกหนึ่งวงการที่มันมีปัญหาวงการพระ
พระเครื่อง
พี่หมูเป็นคนที่อินแล้วก็เขาเรียกว่าอยู่ใน ecosystem ของคริปโตเคอเรนซีก็คือเข้าใจมันมาตลอด
ครับ
สมมติว่าผมเป็นนักลงทุน และอยากจะกระจาย diversify ไปในคริปโต
อืม
ผมก็จะซื้อแต่ตัว Bitcoin กับตัว Ethereum
ครับ
ไปตัวอื่นผมก็ไม่กล้ามันจะมีวิธีเครื่องมืออะไรยังไงเพราะเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบพี่หมูบอกว่าจริงๆแล้วพี่หมูก็มีตั้งกองทุนที่เป็น crypto fund อยู่ด้วยลองเล่าคอนเซ็ปต์ของกองทุนนี้หน่อยฮะ
ก็จะคล้ายๆกับตอนที่ทำห้าร้อยตุกตุกกองที่หนึ่งครับก็คือชวน
ครับ
Friend and Family ครับผมเพื่อนๆพี่ๆที่เป็น
อืม
High Net Worth มา
ฮะ
แล้วก็มามารวมกันเป็นกองทุน
อ่า
แล้วก็ผมก็มีหน้าที่เป็น Fund Manager แล้วก็ไปบริหารเสร็จแล้วก็แล้วก็มีการเอ่อเหมือนกับเล่าให้ฟังว่าแบบเออไปลงอะไรอัปเดตความรู้กันไป
อ่าฮะ ซึ่งคอนเซ็ปต์จะเป็นแบบ ดี ซี เอ แบบที่พี่หมูทำกับพอร์ตตัวเองไหม
ใช่ใช่ใช่ก็คือคือคริปโตอย่างที่บอกว่าคริปโตเนี่ยเราคงถ้าบอกให้เราเอาเงินมาแล้วมาเทรดให้อะไรเงี้ยคงคงไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันมันมีความผันผวนสูงมากแล้วกลายเป็นว่าเอาเงินคนอื่นมาเสี่ยงแต่ถ้าเกิดว่าเรามองคริปโตเป็น
เหมือนกันเลย อ่าอ่า อ่า
asset class แล้วก็ ดี ซี เอ เนี่ยอันนี้คือผมทำมาซะจนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันทำได้แล้วก็ความเสี่ยงก็ลดลงไปอย่างมหาศาล
แล้วมีโอกาสไหมที่จะไม่ใช่แค่เฉพาะญาติพี่น้องและ friend เป็นคนอื่นข้างนอก
กองทุนนี้ก็กำลังคุยกับทาง FINNOMENA อยู่ครับก็ก็เดี๋ยวลองฝากแบงค์ช่วยดูว่าเผื่อมีลูกค้าครับผม
อืม อ่ะโอเคได้ครับก็เดี๋ยวลองติดตามกันนะเผื่อมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันผ่านพวกกองทุน crypto fund รู้จักกัปตันแจ็คสเปโร่ไหม นี่ไม่จับพวงมาลัยด้วย
You gotta let your, oh, you gotta let your spirit rise.
อ่ะฮะตอนนี้เรากลับมาอยู่กันที่ฟิลคลับอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไปล่องเรือกันมารอบหนึ่งนะครับไปถึงสะพานพระรามเจ็ด
ใช่ครับ
ข้อดีคือเราพยายามจะหนีฝนแต่ฝนไม่ตกแต่ข้อเสียก็คือเมื่อกี้
คนร้อน
โคตรร้อนแล้วก็ ทีมงานจะเมาเรือเอานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างโคลงเคลงก็กลับมาที่คำถามชุดสุดท้ายนี้ขอเจาะไปที่ชีวิตส่วนตัวของพี่หมูหน่อย
ครับผม ได้เลยครับ
เชื่อว่าพี่หมูอาจจะไม่ค่อยได้ออกแบบว่าสัมภาษณ์ผ่านสื่อเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม
ตอนนี้พี่หมูคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จในระดับไหน
ถ้าเทียบกับที่เคยเคยทำอ่ะก็คิดว่าได้ทำเยอะกว่าที่เคยคิดว่าจะได้ทำนะสิบปีที่แล้วก็เป็นทำ
อืม
เอส เอ็ม อี ครับก็ไม่ได้คิดว่าเออได้ทำ Start up ไม่ได้คิดว่าจะได้ทำคริปโตทำคลับทำอะไรเงี้ยก็เรื่องความสำเร็จก็คงคิดว่าเยอะเยอะแล้วอ่าในระดับที่ไม่ได้เทียบกับคนอื่นแต่ถ้าถ้าเทียบกับตัวเองก็คงคงโอเคนะครับแล้วก็เป้าหมายตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องเหมือนทำยังไงให้ใช้เวลาเออเหมือนกับเรียกว่าอะไรสมดุลอ่านอกนอกอื่นๆนอกจากเรื่องงาน
อือฮึอือฮึ พอพูดถึงเรื่องสมดุลเนี่ยผมคิดว่า
อืม
เวลาเวลาผมเห็นคนจำนวนมากรวมถึงพระพุทธเจ้าด้วยเรื่องเดินทางการเดินทางสายกลางการหา
อืม อืมอืมอืม
balance เนี่ย
อืมอืม
มันไม่ได้ balance แค่เรื่องชีวิตมันน่าจะ balance เรื่องอื่นด้วย
เออ อืมอืม
ในห้าข้อนี้มันก็มีเรื่องเงินอีกเรื่องนึง
เออครับ
จัดพอร์ตก็ต้องสร้างสมดุล
เออ
และสมดุลของพอร์ตของพี่หมูนะตอนนี้สมดุลมันอยู่ตรงไหน
สมสมดุลก็คือเอาเอาง่ายว่าอะไรที่เราทำเองกับอะไรที่เราให้ professional ทำเนาะ
อืม
ก็คือสมมุติว่าสมมุติว่าถ้าอย่างในหุ้นอย่างเงี้ยกองทุนรวมอะไรเงี้ยผมก็ลงตามตามธีมใช่ไหม
อือฮึ
ก็ก็ยังลง ดี ซี เอ ใน Finno ด้วยที่มันตัดทุกวันจันทร์ผมมีนะมีตัดทุกวันจันทร์ดี
โอเคขอบคุณมากฮะ
ซี เอ ใช่ครับ
สู้กันต่อไป
ก็จะเป็นกองกองทุนหุ้นที่มัน ดี ซี เอ ใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ถ้าถ้าอันที่เราเราอ่าทำเองเนี่ยก็จะเป็นจริงๆมันก็จะเป็น asset class เนาะจริงๆก็ทุกคนอาจจะมีอย่างเช่นอสังหาอ่าเติบโตเท่ากับเงินเฟ้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเสี่ยงกว่านั้นก็อาจจะมีหุ้นอ่าใช่ไหมครับไอ้ไอ้ที่ผมทำเนี่ยมันเสี่ยงอยู่ละคือหุ้น
อือฮึ
tech เนี่ยคือหมายถึงว่าทำ tech ก็เสี่ยงละลงทุนอ่า Start up ก็เป็นหุ้น tech อ่าก็คือเรียกว่า top ละเมื่อก่อนนะ ไอ อาร์ อาร์ แบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็เรียกว่าเสี่ยงมากๆเมื่อเมื่อ balance เข้าไปจนตอนนี้ขึ้นมาทำลงทุนในคริปโตใหญ่ด้วยอ่าแล้วก็บอกว่าอยากทำกองทุนคริปโตอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็คือยิ่งเสี่ยงมากๆเลยยิ่งคริปโตเนี่ยคือเวลาอยู่บนเทียบ asset class เนี่ยก็คือเสี่ยงบนสุดดีก็ดีสุดเลยอ่ะสมมติตั้งแต่ต้นปีมานี่ก็ดีสุดเลย
อ่าใช่ใช่
อ่าถ้าดูปีที่แล้วก็แย่สุดเลยลบก็ลบสุดในทั้งกระดานเนี่ยมันก็จะมีมีความเสี่ยงตรงนี้พวกนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่บอกว่าถ้าตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมันก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆของของเราครับอ่าเพราะว่าเพราะว่ามันเราคงไม่เอาชีวิตทั้งชีวิตไปไปใส่ตรงนี้ถูกไหมนอกจากว่าคุณเป็นเป็นแบบเด็กเลยอ่าอายุน้อยๆแล้วอาจจะลองเริ่มอาจจะบอกว่ามีคริปโตเยอะกว่าอื่นเพราะเด็กๆสมัยนี้จริงๆแล้วผมว่าเมืองไทยอาจจะเปิดพอร์ตคริปโตมากกว่าพอร์ตหุ้นอีกนะ
อือฮึ เออใช่ใช่
เออใช่ไหมครับเพราะนั้นก็แต่ว่าถึงเวลาคุณก็ต้องเข้าใจว่ามันต้องมีการกระจายความเสี่ยงถ้าของผมเองทุกวันนี้อย่างที่บอกว่าลงคริปโตเป็นส่วนน้อยแต่ว่าด้วยความที่เอ่อเรียกว่าเอาใจใส่เนาะแล้วก็ ดี ซี เอ ทุกวันอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าทุกวันนี้พอผ่านมา สองสาม cycle เนี่ยไอ้อันนี้มันกลายเป็นอันใหญ่ กลายเป็นเป็น proportion ใหญ่เลย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า diversify มันก็เริ่มต้องออกมาจากคริปโตไปใน asset class อื่นๆ
อือฮึ
ก็ก็เอามาลงทุนนู่นนี่บ้างอสังหาบ้างนู่นนี่ครับโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าคริปโตเนี่ยเป็น asset class หนึ่งที่ถ้าใครยังไม่มีครับก็ไม่ไม่เสียหายที่จะลอง ดี ซี เอ Bitcoin เป็นต้น
ฝากทุกคนไว้ฮะ
อืม
balance port ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ การกระจายการลงทุน แล้วก็ในแง่ของชีวิตเนี่ย มุมมองมันไม่ได้มีแค่เงินเรื่องเงินเรื่องเดียว ไม่ได้มีแค่เรื่องอาชีพการงานเรื่องเดียว มนุษย์เราจะประสบความสำเร็จได้หาความสุขได้ ต้อง balance ห้าข้อ
อืม อืมอืม
อย่างที่พี่หมูบอกไว้นะครับวันนี้ขอบคุณพี่หมูมาก
ครับผม
หวังว่าผมจะได้ไปงานแต่งงานพี่หมู
<laughs> โอเคจบกันแบบนี้ดีกว่า
<laughs> โอเคไปแล้วครับ
ก็
<laughs> ครับ
ฮะ
งานที่เรามีร่วมกัน พี อาร์ ได้นะเพราะเราจะออก
อ๋อโอเค จริงๆแล้วฟิโนจะมีงานเป็น Exclusive Dinner ให้กับลูกค้า
ใช่ครับ ครับ
ใครที่สนใจใน อี พี นี้ แล้วก็คุณเป็นเรียกว่าเป็นนักลงทุนที่มี Investment Advisor ดูแลอยู่นะ ทักไปที่ Investment Advisor ของคุณ ผมไม่แน่ใจที่นั่งอาจจะเต็มแล้วก็ได้ตอนที่คลิปนี้หรือ อี พี นี้ออกไป แต่ว่านี่เป็นอีก
อืม
part หนึ่งอีกชีวิตหนึ่งของพี่หมู ซึ่งสร้างพอร์ตแล้วก็สร้างผลตอบแทนมาให้เป็นพี่หมูในวันนี้นะครับ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ